สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 17 มกราคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะ มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายไพกะขอให้เฮงๆ รวยๆ โชคดีสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า แนวทางนี้แนวทางแม่นยำว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ แม่นยำเพิ่นให้มางวดที่แล้วเพิ่นเข้าเนาะจ้ะ เข้า 58 ว่าซั่น มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นมี 30 38 43 47 17 45 48 และ 59 ว่าซั่น มักกะจวดจาดฟาดบึ้มเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมาย ส.พิมพาเนาะจ้ะ มีชุดเน้นและตัวเน้นเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเน้นๆ 93 เลยว่าซั่นพี่น้อง ตัว 93 และ 95 เนาะจ้ะ สามตัว 192 293 และ 394 วิ่งรูด 0 กับ 9 พี่น้องจ๋า จวดจาดฟาดบึ้มมาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จากแนวทางของอาจารย์สมหมาย ส.พิมพาว่าซั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเจบิวตี้คนงามเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเจบิวตี้ลาวฟัน 85 เนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้เนาะจ้ะ ออกข้างล่างเนาะจ้ะ ออก 58 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้มาตามต่อเพิ่นให้มามี 90 94 95 97 890 594 395 และ 697 เนาะจ้ะ เม็ดเดียวเน้นๆ คือ 972 และ 92 ว่าซั่น 792 และ 92 เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางของเจ๊บิวคนงามเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวโค้งสุดท้าย ถ้ามาตามสูตรรวยว่าซั่น 803 ค่ะพี่น้องคะ 803 เนาะ จากแนวทางของแอดแพนแพนเนาะจ้ะ ฟันเม็ดเดียว 803 เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ สูตรใหม่ของเพิ่นพี่น้อง มาเบิ่งสูตรใหม่ของเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 836 830 สองตัวคือ 36 30 ชุดกัน 37 และ 38 เพิ่นเน้น 30 จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้อง จากแนวทางของแอดแพนแพน เพิ่นบอกว่าถ้า 803 มาก็จวดได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินนิกเนาะจ้ะ แอดฟินมิกลาวบอกว่าสายในบอกมาหามาแน่นอนว่าซั่น 25 35 57 อัดหนักๆ คือ 35 53 ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ กะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอัน เอาเลขวิ่งแอดสตางค์กับดังเมไซแล้วก็ไอ้มัมมาจับมัดโฮมกันเนาะพี่น้อง จับมัด 3 ตัวได้ 435 430 495 490 635 630 9 อัน 695 และ 690 เนาะพี่น้อง 2 ตัวบน 43 63 35 95 2 ตัวล่างคือ 49 69 30 และ 90 พี่น้องจ้า มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างตรงๆ เห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ ล่างตรงๆ ตัวเดียวเน้นๆ ไปเลยว่าซั่นพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่า หางเดียว 92 ว่าซั่นพี่น้อง มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลย 5 ดาวให้ไปเลยว่าซั่นจ้าพี่น้อง แนวทางของอาจารย์หนึ่งวิภาเกมเพชรเพิ่นฟันมาตัวเดียวเน้นๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเจ๊หมวย เลขลับวงในกองสลากใส่ตัวนี้เด้อว่าซั่น 03 และ 07 เพิ่นบอกว่าใส่ตัวนี้แทนก็ได้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมื้อเช้าแนวทางของแอดเทนโดมาเนาะจ้ะ มาเบิ่งแนวทางสองสามตัวบนเพิ่นก่อนเนาะจ้ะ 261 862 61 และ 62 ข้างล่าง 92 และ 93 92 นี่มาแฮงพี่น้องคะ ข้างล่างแต่ว่าเต็มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสิงห์นำโชคเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะ แอดสิงห์เพิ่นบอกว่าวงกลมตัวเน้นคือวงกลมสีแดงเนาะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นให้มามีตัวสีแดงก็สิมี 03 07 56 12 บ่พี่น้อง 12 17 23 27 67 และ 79 ว่าซั่นพี่น้อง 79 น่าจะบ่ได้เนาะ ยายไพน่าจะบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า 79 อั้นเนาะพี่น้องเนาะ 79 และ 29 ของยายไพอั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพิชัยใจหวาน สุดท้ายสรุปมาให้แล้วว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ 975 905 845 914 สองตัวคือ 67 56 และ 97 มักกะจวดจาดแอดพิชัยใจหวานว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเจนพารวยว่าซั่น รูด 1 ว่าซั่นแอดเจนละว่าเนาะ 391 591 791 891 สองตัวคือ 81 91 92 และ 95 ว่าซั่น จากแนวทางของแอดเจนพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เมทัศน์เนาะจ้า เพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยเด้อว่าซั่น 05 06 07 08 09 89 เนาะจ้า สามตัวเพิ่น 506 507 508 และ 509 มักกะจวดเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิทธิโชคว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อเพิ่นคันอ่านผิดขอโทษหลายๆ เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 57 56 517 ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปิยะแผนเนาะจ้า แอดปิยะแผนลาวฟันข้างล่างมาพี่น้องจ้า เช้านี้ 17 มกรา ลาวกินก๋วยเตี๋ยวใต้โต๊ะ ราคา 77 บาทว่าซั่นพี่น้องจ้า เพิ่นฟันตัวเดียวมา 77 ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ คันผู้ใดมักก็จวดจาดฟาดบึ้มมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางของอันแอดปิยะเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคิลากรว่าซั่น ชื่อเพิ่น รัฐบาลไทยว่าซั่น เพิ่นมี 32 34 37 38 12 14 16 17 เน้นๆ 39 พี่น้องจ้า 639 ว่าซั่น งวดแรกเนาะค่ะ ที่ยายไพพ้อก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันน้องเฟเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้องเฟให้มาว่าซั่นพี่น้อง น้องเฟบอกว่า 0 กับ 9 ว่าซั่น มักกะจวดได้เลยเนาะจ้ะ จากแนวทางเลขเด่นน้องเฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของลอตโต้เมทริกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลอตโต้เมทริกให้มาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่น 9 กับ 0 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางของลอตโต้เมทริกเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขฝันเจ๊นุกว่าซั่นพี่น้องจ้า ผู้ใดมักแนวทางเลขฝันเจ๊นุกพี่น้องแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะเนาะ เลขฝันเจ๊นุกลาวบอกว่า 73 ระวัง 75 ว่าซั่น มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางของเจ๊นุกว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางจับมัดเนาะจ้าเนาะ แอดสตางค์กับดังเม็ดทรายเนาะจ้ะ แอดสตางค์ได้ 4 กับ 6 เลขเด่นเพิ่นเนาะจ้ะ ดังเม็ดทรายบอก 9 กับ 3 43 49 63 และ 69 คู่โตดบนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่น เว้าให้แล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางของอัน แอดไก่ป่าเนาะจ้ะ แอดไก่ป่าลาวบอกว่า 226 662 626 992 ว่าซั่น สองตัวล่างเพิ่น 20 22 26 และ 29 มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางของแอดไก่ป่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเนาะค่ะ เด่นบนของ ล่างบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางเด่นบนของอันสายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ เด่น 4 กับ 3 เทิงเนาะจ้ะ 2 เป็นหลักร้อยเนาะจ้ะ 49 และ 41 ถ้าจับใส่ก็ 249 241 เนาะค่ะพี่น้อง จากแนวทางสายวิทยากรตำรวจว่าซั่น อันเลขเด็ดมาแฮงพี่น้อง ฟุตบอลไทยเตะเข้าเมื่อวานนี้ว่าซั่นพี่น้องจ๋า อันอย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ เพิ่นว่า 01 ว่าซั่นพี่น้อง มักกะจวดลองเบิ่งเนาะค่ะ 01 กำลังมาแรงว่าซั่นพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดสตางค์เนาะพี่น้อง วิ่งบนเพิ่นเนาะจ้า 4 กับ 6 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า แต่เพิ่นบ่ฟันตัวเดียวมาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหวยเด็ดว่าซั่น เพิ่นบอกว่า 49 50 79 57 87 72 07 และ 73 ว่าซั่น มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางข้างเทิงของญ้ออินเตอร์เนาะจ้า เด่นบนญ้ออินเตอร์ว่าซั่น ยายไพก็ขอปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นบนญ้ออินเตอร์นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เด่นบนว่าซั่น เด่น 9 รอง 7 เนาะจ้ะ 197 797 17 19 97 เนาะจ้ะ ฟัน 197 และ 97 จากแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า